วันนี้เชฟจากญี่ปุ่นของเราชื่อ
น้องเล็ก
น้องเฟิร์สหรือภาษาญี่ปุ่นว่า
ไอ้เป็ดแบ
โอเคค่ะ วันนี้จะมาเสนอเอ่อจะมาสอนวิธีการทำเห็ดอะไรคะ
เห็ดซิสกิ
ชิตาเกะนะคะอ่าขั้นแรกนะคะ เราหั่นเห็ดเป็นชิ้นแค่ไหนคะ เล็กๆใช่ไหมคะ
เล็ก
ค่ะ แล้วเราก็ใส่อะไรลงไปคะ
เนย
เนย ปริมาณเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
หนึ่งช้อนนะคะ ช่วยพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยค่ะ เดี๋ยวคนญี่ปุ่นฟังไม่ค่อยเข้าใจ
ให้เป็นเซ่เป็นเซ่
โอเคค่ะ อ่า เสร็จแล้วเชฟเราก็จะทำการผัดนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เชฟเราจะเริ่มผัดและให้เนยละลายนะคะ เดี๋ยวดึงเนยมาให้ค่ะ
แล้วมันฟังกันรู้เรื่องมันสั่งกันได้
ค่ะ ระหว่างที่รอให้เนยละลายนะคะ เชฟเราก็จะพูดกับกล้องเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ พูดสิคะ
ให้เป็นเซ่
โอเคค่ะ เชฟร้อนไหมคะ เชฟร้อนไหมคะ
เอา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 ป่านนั้นให้อุ่นกัน
โอเคค่ะ เดี๋ยวผู้ช่วยเชฟจะทำคนคนให้เพราะว่าเดี๋ยวเชฟร้อนนะคะ เชฟแขนสั้นนะคะ
เอาเลยครับเราจะไม่ได้ครับ
ค่ะ ว้ายร้อนค่ะ ร้อนค่ะเชฟค่ะ
ไหนมันผิดกันเมื่อกี้คนละคนเลย
อ่า แล้วต้องทำไงต่อคะเชฟ ใส่เนยอีกไหมคะ
ไม่ได้ครับ
พูดภาษาญี่ปุ่นด้วยค่ะเชฟ
เอฟบีโบ
โอเคすみませんありがとうพูดเร็ว
เอาอย่าอย่าอย่าเอาให้ร้อนก่อน
ありがとうให้ร้อนก่อนนะคะ
เอาให้ร้อนก่อน
ต้องจับเชฟไว้เดี๋ยวเชฟลงกระทะค่ะ
ดู
แล้วไงต่อคะ ให้
เริ่มเห็นคนไม่เย็นเปล่า